แกจะไปไหนก็ไปเลย ฉันไม่เคยต้องการให้แกเกิดมาอีกแล้ว
แกมันก็แค่ขยะไร้ความสามารถ
ฝนตกแล้วเนี่ย ดวงซวยชะมัดเลยฮะ เอ้ย เอาเถอะ แต่ยังไงก็ต้องไปอยู่ดีอะ มาติดแหงกอยู่ตรงนี้ก็คงไม่ได้หรอก ผมหนีพ่อจากโตเกียวมาที่ประเทศไทย เพื่อที่จะหาสถานที่ที่ผมสามารถร้องเพลงได้อย่างอิสระ ผมมองมันเป็นความหวังสุดท้ายนะ แต่ก็ อย่างที่เดาไว้ ก็ไม่สำเร็จอีกเช่นเคย ผมเริ่มถอดใจจากการเป็นศิลปินแล้ว ผมคิดว่า ถึงจะชอบแค่ไหน จะรักแค่ไหน แต่ถ้าไปไม่รอดก็คงต้องพอแล้วล่ะ จนกระทั่ง ผมเจอใบประกาศใบหนึ่ง มันสร้างความหวังและความฝันในการเป็นศิลปินของผมอีกครั้งหนึ่ง